ใช่ครับ
ครับผม
โอเค
เราเรายังไม่ต้องขึ้นรับรางวัลใช่ไหม
อุ้ยเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเรา
อ่ะเขารู้เหรอ
งั้นเขาไม่รู้
เอ๊ะ
ได้ปะ
เราหลุดแล้วอะไร
พี่ เราถ้าทำสับอยู่ปุ๊บเราเขาเรียกชื่อเราด้วย
เออเดี๋ยวนะ
ทำไมโอเคโอเค
โอเค อ้าวเหรอ
วิ่งไปเลยเหรอ โอเค
ครับ
นะคะมา งาน KAZZAWARDS นะคะ
เป็นไงบ้างครับผมก็อย่างแรกนะครับผมพวกเราสองคนแล้วก็ดูมันดีเนาะก็ขอยินดีกับ
อ๋อครับผม
Kazz Award ด้วยนะครับผม เก้าสิบแปด ปีแล้วครับ เย้
Happy Birthday
Happy Birthday
ใช่ครับผม
ครับผม อวยพรไหม
อ๋อครับก็อย่างอื่นเลยก็คือก็ขอให้ทาง
ครับ
KAZZ นะครับผมก็ได้ผลิตสื่อดีๆแบบนี้ออกไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่
อืม
support เราสองคนตั้งแต่อุ๊ยสองสามปีแล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่วันนี้ก็ยังซับอ่ายัง support เราเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ
เรามีเข้าชิงรางวัลก็ Series of the Year
อ่าใช่ครับผมเป็นซีรีส์ออเ
แล้วก็อะไรนะ
อ่าหนุ่มหนุ่มหนุ่มวัยใส
นะ หนุ่มไว้ใสมารับรางวัลใช่ครับผม
แต่เรายี่สิบห้ากับยี่สิบหกแล้ว
มันของปีที่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าเรายังหน้าเด็กอยู่เท่าเท่าเขาครับ
อ๋อ
ปีนี้ไม่น่าได้แล้ว เพราะว่าเราน่าจะโตแล้ว เพราะว่าเด็กๆมาเกิดใหม่เยอะเลยครับผม
ครับผม โทษโทษนะครับ
อ่ะรางวัลที่เราได้ยังไง
อ๋อหนุ่มหน้าหนุ่มหน้าใส
อ๋อ อ่าหนุ่มหนุ่มวัยหนุ่มวัยหนุ่มวัยใส่ครับผม
หนุ่มวัยใสอ๋อ อ๋อ จบแล้วหนุ่มวัยใส
ครับ ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณอ่าพี่แฟนอ่าพี่พี่แฟนๆชาวเน็ตเจมทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ให้การ
ครับผม ครับผม ครับผม
support เราทั้งคู่เป็นอย่างดีมากๆคือจริงๆมีหลายงานมากที่เขาแบบช่วยๆเราโหวตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผมทำให้พวกเราได้หนุ่มวัยใส ลำดับที่สามแล้วก็สี่ครับผมใช่แล้วก็เดี๋ยวพวกเราพวกเราก็รอรอลุ้นรางวัลของซีรีส์ of the Year ไอ้
ใช่
of the Year
เอาเลย เดีย
of the Year แล้วก็มีรางวัลอื่นด้วยแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ครับผม
อ่าใช่ครับผม
อ่ะ ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าได้รับรางวัลเนี่ยเราจะทำท่ายังไงดีที่จะรับรางวัล
เราทำท่าไงดีอ่ะอ่ะซ้อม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 อ่ะจับจับงี้อ่ะจับงี้แล้วก็ยกยกยกขึ้นอ่าใช่
ทำท่ายังไง กับอย่างนี้อ่าอย่างนี้ก็ ยกถ้วยอย่างนี้เหรอ แล้วก็เย่
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวไอ้ครั้งก่อนอะเราอะจับเราอะเราอะจับถ้วยเราเรายกอะมันบังหน้าเราใช่ปะเดี๋ยว
<laughs> อ่า อืม อ่าต้องทำไงต้องทำต้องรอลุ้นแล้วกัน
อ่าใช่เดี๋ยวขอขอซ้อมก่อน
อ่าครับผม
แฟนๆส่งกำลังใจให้เนาะ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม
อัปเดตกันหน่อยค่ะเราไม่เจอกันนานสองคนเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็อ่าก็จริงๆคือนะตอนนี้คือทางพี่เน็ตก็แบบว่าก็จะมีงานของแบบงานเป็นซีรีส์เนาะแต่จริงๆอ่ะมีหลายงานมากผมผมเห็นในไอ้ตารางงานเขาอ่ะคือแบบเขามีเยอะมากส่วนของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการ train ซะมากกว่าซะช่วงนี้ครับ
ต้องไปดู ตารางของเขา
ไม่คือพวกเราอยู่เขาเรียกอะไรเอ่อ
ไม่ เป็น แบบว่า
คนดูแลด้วยกันครับเวลาเวลาตารางงานอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นเห็นด้วยกันว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ใช่ ใช่ก็ได้เห็น ใช่ ใช่ครับผม
เอามีอะไรบ้างคะที่สามารถบอกได้
ของผมอะครับที่สามารถบอกได้ก็
ไม่ได้ถามคนข้าง
อ่ะก็ได้
ไวโป้งไงเอ้ยไวเป้งขอโทษ
ไวเป้งไวโป้งจริงๆก็มีอ่าซีรีส์
โอเค
Zomvivor ครับผมจริงๆมีทั้งเนทแล้วก็เจมส์แล้วก็มีพี่ๆค่ายดูมันดิด้วยครับผมแล้วก็มีหนังไวเป้งครับผมแล้วก็เอ่อมีซีรีส์แล้วก็หนังอื่นๆด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เจมส์ก็มีนี่ใช่ไหม
อ่าซีรีส์ชอบ ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็เป็นถ่ายอ่าถ่าย
อืม
Zomvivor เหมือนกันครับผมแล้วอ่าแล้วก็เหมือนช่วงนี้กำลังแบบ
ครับผม
train ทำโปรเจกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
ๆแง้มๆ spoil อะไรได้ไหมคะโปรเจกต์
ยำยำ spoil เหรอครับเดี๋ยวรอวันที่ เฮ้ยไม่ได้อ่าครับผม
เธอ spoil ได้ไหม
ยัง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 ไม่ได้
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
ยังไม่ได้โอเคนี่ไลฟ์สดปะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ตายแล้วตัดไม่ได้ด้วย
นี่แหละถ้าไม่รู้ว่าเพลงไหนร้องได้หาเธอเคยรักใครก็ร้องได้ครับ
<laughs> ครับผม
เพลงของค่ายเราเอง
เปลแค่เราเองโอเค ได้ครับผม
นะคะอ่ะ Survivor คือแบบว่าหลายคนรอคอยมากเลยซีรีส์ฟอร์มยักษ์
ครับ
ยังไงบ้างคะในซีของเราถึงไหนแล้ว
อ๋อ อ๋อจริงๆก็น่าจะเกินแบบเจ็ดสิบแล้วเนาะเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่าแบบแต่พูดตรงๆเลยคือ
ใช่ ครับ
คือทุกๆคนที่แบบถ่ายอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่เล่นเป็นซอมซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
เอามาหันมามองพี่ทำไม
เอาไม่ใช่
พี่ยังไม่ได้เป็นนะ
ยังเหรอ แบบว่า สุดจริงคืออยากให้ถึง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 เลยถึงเลยถึงเลย
ถึงเลยคือ
เน็ตวิ่งเหนื่อยไหม
ไอ้นะครับ
วิ่งเหนื่อยไหม
โอ้ยผมวิ่งมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
หนีหรือว่าวิ่งล่า
ยังเหรอ
เฮ้ยผมก็จริงๆเห็นอย่างนี้ผมน่าจะวิ่งลม
อ๋ออ๋อ
<laughs> ใช่แต่จะบอกว่าเราก็ยังถ่ายกันอยู่ครับ Zomvivor เพราะว่าจริงๆพรุ่งนี้ก็มีมีคิวมีกองเหมือนกันนี่แต่เช้าเลยใช่ครับผม
ใช่ครับยังถ่ายกันอยู่ ของเนี่ย ใช่ครับ
โดยปกติเป็นคนกลัวอะไรแบบ
จริงๆอะผมชอบดูเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ใช่แต่แบบว่าถ้าแบบเป็นผีจริงๆเนี้ยก็จะกลัวพี่เนทอะ
กลัวปะ ต้อง
ผีผีจริงๆอะกลัว
ผีจริง
มันมีผีมาปลอมด้วยเหรอ
มันก็แบบเออก็นั่นเลย <laughs> ใช่ครับผมก็แบบพี่แบบ
พี่เจมเคยเจอเหรอ
ก็แบบมีมีบ้างครับแต่แบบไม่ได้เจอแบบจะๆเราเราเราได้เหรอ
เซฟเซเอากลัวนะ
ๆยาวเลยนะ
ยาวยาวนะยาวนะยาวเลยอ่าพี่เนทอะ
อ่า
กลัวนะ
อ่า
ครับผมแต่จริงๆก็นั่นแหละครับผมยังไงก็ฝาก Zomvivor ด้วยก็ปีนี้แน่นอนครับผมของทางค่ายดูมันดิครับผม
ครับผม
แล้วพี่เนทกลัวไหม
ผมเอาจริงๆผมผมไม่กลัวผมสู้ จริงคือจริงคือคือจริงๆกลัวกลัวอยู่แล้วแต่ว่าผมเป็นคนที่กลัวแล้วไม่แอบกลัวเรารู้สึกว่าอยากอยากเผชิญหน้าอยากสู้เพราะว่ายิ่งกลัวยิ่ง
สู้ จริง
ยิ่งแอบยิ่งกลัวอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าเจอถ้าเจอจะสู้ยังไง
สู้ยังไงก็ เออก็มาดีครับ แล้วก็ทำท่าไว้เป้งด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มองคนข้างๆด้วย
เออ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่า Zomvivor ใครใครกลัว
คือคือในเรื่องเราสู้ไหม
เอ้าต้องไปดูครับผมไม่ spoil อะไรแล้ว
อ๋อ
แหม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 
แต่ว่าแต่ว่าซอมบี้ไม่ใช่ผีไง
ซอมบี้ไม่ได้ผิด
ถ้าผีก็เป็นกำพร้าอะไรอย่างนี้มาแต่ซอมบี้ยังไงดีอ่ะ
ซอมบี้เอาจริงๆมันคือคือบอกไม่ได้เพราะว่าจริงๆจะบอกว่า
อ่า
มันจะบอกว่ามันแปลกซอมบี้ที่แปลกใหม่กว่าซอมบี้อื่นๆแล้วกัน
อ่าใช่ ใช่ครับ
สักนิดสักนิดว่าอะไรที่จะทำให้ทุกคนแบบว้าวเออแบบว่าเออมันแปลกยังไง
ทุกคนอยากเกลียดผมก็พอ อยากเกลียดผมก็พอ
ก็พออยากเจอกันเดี๋ยวนะ อย่างนี้เหรอ คือพร้อมโดนเหรอ
จริง จริงจริง
ไม่รู้ คุณ
เฮ้ยไม่จริงอะ
รู้เหรอเจมส์รู้เหรอ
อุ๊ยก็เราเล่นโปรเจกต์เดียวกันมันก็จะมีแบบอะไรเงี้ย
เอารู้ได้ไง อ๋อ
เขาบอกว่าทุกคนอย่าเกลียดเขาก็พอแล้วของพี่เจมา
อ่า โอ้ยของผมคือพูดอะไรแบบแทบมันแทบจะไม่ได้เลย
เดี๋ยวให้พูดให้พูดให้ไหม
เออนิดนึงนิดนึงรอ
<laughs> ไม่รู้ก็
ครับผม
ก็
ขอฝากด้วยละกันใช่ครับ
ขอฝากด้วยกันครับผม Zomvivor ครับผม
เมื่อวานนี้ไปงาน showcase
อ่า
มาเป็นยังไงบ้างคะฟังเพลงชื่นใจแล้ว
เพอแบบเพอเลยเนาะแบบว่า
ใช่ครับ
คือจริงๆอ่ะเราแบบ
อืม
คือเจมอ่ะจะไม่ค่อยว่างมางาน showcase ของบ้านอะไรเงี้ยแบบมันจะชอบชนๆกันแต่พออันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แบบผมได้มาฟังจริงๆแล้วแบบมันรู้สึกแบบเออแบบ
อืม ใช่
คือ เหมือนอยู่ในเทปเลยอ่ะแบบว่าแต่น้องร้องสดจริงๆนะแล้วคือแบบร้องถึงมากอะไรเงี้ย
ใช่เพราะ
ติดติดคำว่าถึงอะ
ถึง
<laughs> ทำถึงทำถึง
ทำถึงทำถึงจริงๆจะบอกว่านุ่นนิวเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแต่ว่าวันนั้นเราเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปฟังน้อง showcase เนาะเราก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับน้องมากเพราะว่าจริงๆน้องเรารู้ว่าน้องเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแต่ว่าเราไปฟังเพลงที่แบบที่น้องร้องสดแล้วก็
ใช่ อ่าใช่ ร้องสดจริง
เหมือนกับแบบ entertain พี่ๆแฟนคลับก็คือจะบอกว่าน่ารักมากตั้งแต่เดินลงบันไดเลื่อนแล้วเอาจริงครับผม
ๆน่ารักมาก ใช่ แล้วแฟนๆก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะมากๆเลยครับผมใช่
ใช่ครับ
อย่าง moment เดินลงบันไดเลื่อนและเสียงกรี๊ดขนาดนั้นของเราสองคนด้วยเนี่ย
อ๋อจริงๆก็แบบคือ
ครับ อืม
แต่เลื่อนยาวมากไง
เราอ่ะ
ใช่
คือ <laughs> ยาวมาก
อืม
ยาวจริง
ครับ
แล้วแบบว่าก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าแบบคนมารอน้องเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเพราะพี่ออฟเนี่ยเขาเขินแต่เขาวิ่งลงมาตั้งแต่ครึ่งทาง
ก็พี่ออฟเดินคนแรกเลยอะเสียงกรี๊ดก็ต้องกรี๊ดดังสุดสิ
จริงเหรอ ไม่ คือ ไม่ใช่คือ feel เหมือนคือ feel เหมือนเขาจะจะไปเช็คให้
เออ อ่า
ใช่แล้วแบบพอเขาลงไปปุ๊บได้ได้ยินเสียงกรี๊ดขึ้นมา
กรี๊ดเลยครับผมใช่ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
อย่างเราสองคนนี่คือไปต่างประเทศกันบ่อยมาก
ใช่ครับ
เลยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็จริงๆเราไปเกือบหลายประเทศเลยเนาะเอเชีย
อ่าใช
ใช่ครั่บผมแล้วก็จริงๆของเจมส์ก็ยังมีไป
ใช่ครับใช่ครับเราจริงๆ
จีนอีกครับผม เพิ่งไปมา
เราอ่ะคือเราอ่ะทั้งสองคนก็ยังแบบมี plan ที่จะไปต่างประประเทศอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะไปเจอแฟนๆต่างประเทศ
ฮะนะครับ
ก็เจอแฟนๆต่างประเทศเป็นไงมั่ง
อ๋อจริงๆก็ รู้สึกดีครับผมใช่เพราะว่าคือเราอ่ะไปคือเราไปแต่ละที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็จะแบบมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมีการต้อนรับที่แตกต่างกันใช่แล้วก็พวกอาหารการกินอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสนุก
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างพวกเราไปแต่ละประเทศอย่างเงี้ยครับบางคนอาจจะเหมือนกับพี่ๆแฟนคลับชาว inter fan อย่างเงี้ยเหมือนกับยังไม่มีโอกาสได้มาประเทศไทยแล้วมาเจอพวกเราเนาะเราก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าดีใจที่แบบเรามีโอกาสที่แบบได้ไปเจอพี่ๆเขาอะครับผมใช่
นี่แบบ ใช่ครับผม
เอาฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราทั้งคู่ผลงานเราด้วย
โอเคครับผมก็ยังไงก็ขอฝาก support พี่เนทแล้วก็เจมส์นะครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะเราทั้งสองคนก็มีโปรเจกต์เยอะมากๆเลยครับผมก็ฝากติดตามใน
อืม ครับ
part ของพี่เนทแล้วก็ part ของเจมส์ด้วยแล้วก็ฝากติดตามบ้านด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม ใช่ครับ
ครับผมยังไงอ่าพวกเราสองคนก็ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมก็จริงๆบางบางบางผลงานอาจจะยังพูดไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามใน Official ของดูมันดีนะครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับผม
แต่ถ้าจะถามนิดนึงก็คือเดี๋ยวก็คือจะมีค
ไอ้นะครับ
ฮะอะไรนะ
ถ้าถามแอบถามอีกนิดนึงอาจจะมีคนหลุดพูดได้แล้ว
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ารีบจบดีกว่าไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมนี่อยู่ไม่นิ่งเลยเพราะผมจะจะหลุดและหลายอย่างนะครับผม
ไม่ เออจริง ครับผม โอเคขอบคุณมากคัรับ
ขอบคุณคร บ
อ่ะสองคนก็ก็มีงานหนึ่งสองสาม
โอเค ได้ครับ
สองสาม
และผู้ที่ได้รับรางวัล Hottest Film Award ได้แก่